ฉันทำงานทั้งวัน ช่างเหนื่อยเหลือเกิน ฉันหมอดูที่ดูดวงฉันมา ที่เป็นพี่ของฉัน ฉันอยากจะไปเยี่ยมจัง แต่ว่างานเหลืออีกสองงานที่ต้องทำ
ไม่มี
เออกว่าจะแก้ได้ เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย บอสจะมาแล้วนี่นะ นายก นี่ บอสมาแล้ว บอสจะบอกว่าเธอพักงานไปก่อนนะ กลับบ้านไปก่อนวันเนี้ยวันเนี้ยเธอทำงานได้ดีมากเลย จริงเหรอคะบอส กลับบ้านไปได้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ เย่ดีจังเลย เฮ้ยทำงานที่กลับบ้านมีความสุขและไปหาพี่ดีกว่า น้องรัก ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ฮะ ฮะ ว่าไงเหรอคะพี่ หมายความว่ายังไง หมายความว่าบริษัทของเธอ จะมี จะมีผู้จัดการมาใหม่ใช่ไหม ใช่ค่ะพี่ มีอะไรเหรอคะ ผู้จัดการมาใหม่ เขานิสัยแย่มากเลยนะ เขามาอย่าไปทักทายเขาละ เขาสามารถโกรธง่ายนะ ส่วนเธอเป็นแค่พนักงาน เธอ เธอเป็นแค่พนักงาน ส่วนเธอต้องระมัดระวังนะ ฉันไปก่อนล่ะ น้องรัก หนูจะระมัดระวังเลยค่ะ หนูจะไปบ้าน หนูจะไปนอนค้างแรมบ้านพี่ใช่ไหมคะ ได้สิ พี่ไปก่อน พี่คะ หนูมาแล้วค่ะพี่ ลูกแก้ว ลูกแก้วก็ยังตั้งไว้เหมือนเดิม พี่คะ พี่ทำอะไรอยู่อะ กำลังดูทีวีอยู่ ว่าแต่เราดีมาตอนไหนเนี่ย อ๋อ หนูว่าหนูจะมาค้างแรมค่ะ จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องนอนก่อนแล้วกันนะ นี่ไงที่นอนของเธอน้องรัก ที่นอนของหนูเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ มีความสุขมากเลยเหรอ น้องรัก พี่เอ๋แล้วพี่ก็มีความสุขเหมือนกันที่น้องมีความสุขเดี๋ยว งั้นหนูขอนอนก่อนแล้วกันนะคะ หนูไม่เกรงใจแล้ว ทำไมหนูนอน นอนก่อนนะคะ หลับแล้วเหรอน้องรัก หลับสบายเชียว งั้นพี่ไปก่อนนะน้องรัก อืม ตื่นสักที ยังขี้เกียจตื่นอยู่เลยอ่ะ ฮึตื่นแล้ว ไปดูพี่ดีกว่าพี่ พี่ พี่ไม่อยู่เลยอ่ะ สงสัยว่าพี่ไม่อยู่บ้าน ไปทำงานก่อนดีกว่า ลาลา พี่บอกว่า จะมีผู้จัดการมาใหม่แล้วนิสัยแย่ จริงหรือเปล่านะ บริษัทอยู่ใกล้ๆใกล้ถึงแล้ว ถึงเวลาไปทำงานแล้วเย่เย่ อ้า เธอเป็นใครอะ เฮ้ยฉันคือผู้จัดการใหม่ที่นี่นะ ฉัน เธอเป็นใครอะมันรบกวนผู้จัดการฉันแบบนี้ได้ไง เออเธอนี่นั้นช่างนิสัยแย่จริงๆเลย เฮ้ย เหมือนที่พี่ฉันบอกจริงๆด้วยอะ สุดพูดอะไรนะ ไหนลองพูดให้ฉัน ได้ยินหน่อยสิ ฮะ ลองพูดให้ฉัน ได้ยินหน่อยสิ <laughs> เอาละครับทุกคนก็จบกันไปแล้วกับซีรีส์แม่หมออีก ตอนที่สองถ้าอยากรู้ว่าแม่หมอของเราจะช่วยได้หรือไม่เพราะแม่หมอของเราได้บอก ได้บอกรู้ไม่ใช่สิได้บอกกัญญาแล้วว่า จะมีผู้จัดการมาใหม่ปรากฏว่านิสัยแย่จริงนะครับทุกคนถ้าอยากรู้ว่า ผู้จัดการนิสัยแย่จะทำอะไรกับกัญญาก็ต้องมาคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้า เฮ้ย สวยแล้ว